สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ก็เป็น EP สุดท้ายนะคะ ที่เราไปปีนภูเขาหิมะกัน ก็วันนี้เราขึ้นมาได้นิดนึงแล้วพี่ก็เลยเก็บภาพวิวมาดู คือภาพจริงแล้วมันสวยมากเลยทุกคน เราก็จะขึ้นไปโน่นสูงสุดกันเลยนะคะ
หิมะยังตกไม่เยอะนะคะ
แต่ว่าลูกแรกก็คือตรงนี้นะคะ ที่เห็นตรงปลายๆนี่นะคะ เราก็จะปีนขึ้นไปกัน นี่ได้ครึ่งทางของภูเขาลูกแรกนะคะ ก็เหนื่อยมากสูงอ่ะมันสูงแล้วแต่มันเหนื่อยเนาะหนาวๆก็แบบหอบมากเลย
ดูว่ามันสูงแค่ไหนทุกคน เสียงหอบมาก ตัวเล็ก
วิสัยทัศน์ข้างบนนี้ก็โอ้สุดยอดเลยสวยรีแลกซ์มาก
ว้าว
แล้วมีแดดอย่างนี้นะ
Have to go upstairs, right?
คะ สดชื่น
My way, please, I'm tryna get paid. Not today,
นี่คือมาครึ่งทาง
not today, not today, not tomorrow.
ผ่านไปแล้ว
Get out my way,
เกือบ1 ชั่วโมง
I'm tryna get
เราจะขึ้นไปโน่น
27 years, I ain't going for 28.
น่าใช้เวลาสัก2 ชั่วโมง
Been seeing you niggas flexing and finessing this shit.
โอเค
You know I ain't never ate. Been seeing you.
ตรงนี้เราก็มาถึงตรงกลางระหว่างเขาสองลูกนี้แล้วนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นจุดพักถ่ายรูปได้สวยมากเนี่ยค่ะ
Give a damn about a hater when I
ข้างบนนั้น 2,000 กิโลเมตรจาก ระดับน้ำทะเล
Not today, not tomorrow. Get out my way, please, I'm tryna get paid.
ฟังจากเสียงแล้วคิดว่าไหวไหมคะทุกคน สรุปว่าเราขึ้นไปภูเขาลูกที่สองนิดนึงแล้วนะคะ แต่ไม่ไหวจริงๆ ก็เลยกลับลงมานะคะ โอ้เหนื่อยมาก
Flexing and finessing this shit. You know I ain't never ate. Been seeing you shining, all that designer. You ain't get your little bro play.
คือคุณพ่อก็จะขึ้นนะคะ แต่คุณลูกนะคะ กับคุณแฟนนี่ไม่ไหวนะคะ
When I feel like it. Not today, not today, not today, not tomorrow. Get out my way, please, I'm tryna get paid. Not today, not today, not today, not tomorrow. Get out my way, please, I'm tryna get paid.
I've been broke for 27 years. I ain't going for 28. Been seeing you niggas flexing and finessing this shit. You know I ain't never ate. Been seeing you shining, all that designer. You ain't get your little bro play. That's how I know you fake. Bitch, that's how I know you fake. Get it straight.